กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาว หลวงปู่ทวด นางสาว kornnika Hlorphan รหัสความเพียรหนึ่งสี่สอง ครั้งที่สิบสอง วันที่ยี่สิบเอ็ด เดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อี พี สอง ค่ะ บทสวดธรรมนิยามสุตตะตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสัมมยังภควาสาวัตถิยังอิ วิหารติเชตวเน อาณากปิตนัตถิสกัสสะอาราเมกตัตตะรักโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภาตันเตติเตภิกขุภควโตปัจ จัสโสสุงภควโตเอตเทวโว เอตทโวจะอุปทา วาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตา วะสาธาตุธัมมิติตวาธัมมานิ ยาตมาสัพเพสังขาราอนิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิส เมติอภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมตวาอาจิกะขาติเทเสติปัญจเปติปัฏฐเปติวิวรติวิ วิภาชติอุตตนีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสา ธาตุธัมมติ ทัธัมมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกข ทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุช ชิตวาอภิส เมตวาอาจิ ขติเทเสติปัญจเปติปัฏฐเปติวิวรติ วิภาชติอุตตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมา อนัตตาตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชฌติพุชฌ ชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญจเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติอุตตานีกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทัมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนหติ บทสวดภัทเทกรัตต คาถา แปล อติตังนานะวา วาคะเม ยะ นัปปะติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถะติตัมปะหีนันตัง อปัตตัญจะอนาคตัง เป็นสิ่งอดีตก็ละไปแล้ว เป็นสิ่งอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังต ตถาต ตถาวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปังตังวิท วิทธาปนุภรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ห่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจฉเชวะกิจจะมาตัปปังโกชัญญา มรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคารันเตนะมหาเส เสนะมัจจุนา เพราะการบิดเบียนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตะ มะตันทิทะตัง ตังเวภัทเทกรติโตติ กรัตตะโตติสันโตอาจิกะคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรม สังเวคปัจจเวกขณะแปล สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วเกิดแก่ เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อุทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยะมริตะตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอริจัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุนทโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อาทิเสเสอาทิเสสติจักนอนทับ ปัตตวิง ซึ่งแผ่นดิน กลิงครังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปทะ อุปทะวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริงสุจะมริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวหังมริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอตถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุศลา กุศลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวา อัสมิงฐานิอธิคตาทีกายุโกสัทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญญจันตุ สัพเพยติโกสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญญจันตุ สัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญญจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัจชายะสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญญจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญญจันตุ สัพเพสาสมิติติงนังสมิสชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 ปัตติทานะคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสตถิงกรุณเทตวิหารมันทะเล เทราจะมัชฌ ชานวกาจะภิกขโว สารามิกาธานาปฏิปุอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัมปานาภูตาภูภูสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัตทโวป ปาติกา นิยยานิกังธัมมวรังปฏิจจเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคคโวอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรขันตุสัทธมังสัพเพปิธัมมจาริโน อุทธิงสัมปา ปุเนย ยะยามะธัมเม อริยปัตเวทิเต ปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังอปเวชฉันตุกาโลเทโวปวัสสตุ วุฒธิภาวยาสัตตานังสมิทธังเนตุเมธนิง มาตาปิตาจะอัตตระชัง นิจจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพโท บทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถาบทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาอาภยปัตตาจะนิพา จะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปินาปิโน เอตวตาจะอัมเหหิ สัพพตังปุญญสัพพทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปัตติสิทธิยา ทานังททันตุสันทยา สันทยาสีลังรักขันตุสัพพทาภ ภาวานะพิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรัตตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรัปปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าถวายอุทิศเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคา ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกทุกโศกโรคภัยอันพันพยันอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มี อดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ผู้ครอบครอง และบูชาทุกประการเทอญ สาธุ จบบทสวดกิจกรรมความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาว และหลวงปู่ทวด อี พี สอง ค่ะ